ขึ้นแล้วก็จับเวลาไปอีกเรื่อยๆเพิ่มเวลาให้ ก็คือไม่เป็นไรนะคะ จะเอากางเกงยุตาตุ่ม
เห็นน้องนุ่งกูได้พาหน่อยๆเนาะ แกส่งวอบตัวน้องออกวอบหวน
อ่ะอันนี้ของใคร พร้อมหรือยังนักกีฬา เพื่อจะเบิ่งลีลาเจ้าหมู่สอง
อันนี้แม่พุทธวายมูนึงก็เตรียมตัวดีๆเด้อ
กางเกงใส่อยู
มีการไหมเด้อมีการไหม
่ ตะตุ่มข้างล่างเลยนะคะ ข้างล่างลงค่ะใส่กางเกงเลย ตะตุ่มค่ะข้างล่างค่ะข้างล่างเลยลงข้างล่างเลยนะคะ
ส่งเห็นแล้วขอเด้อ
ทีนี้ ไอโตซอยคือว่าเขามานั่งเฟือเก้าอี้ก็ได้หรือจังไดก็ได้จะนอนจะเมีบจะติ่งจังไดก็ได้นะคะให้กางเกงมันขึ้น
เอาลงก็เท่ากัน
นะคะ ค่ะ ทีนี้ กองเชียร์ถอยไปด้านหลังห่างจากเก้าอี้ประมาณ2 ถึง 3 ก้าวนะคะ กองเชียร์ ใช่จังได้ก็จะนอนจะเมีบจะติ่งจะงะจะเงือบจะจังได้ก็ได้
เพื่อให้ กรรมการมองดูได้ง่ายนะครับ
นะคะ1 นาทีบอกเนื้อ2 1 นาที
พวกข่าวหนึ่งกับสองนี่แพ้เลยไปไปส่งถอดไป
เอาสัก2 นาทีเนาะเปลี่ยนเวลาเพิ่มให้เป็น2 นาทีนะคะพี่เราขอมิวสิกด้วย
พร้อมยัง
หมู่หนึ่ง
จะนอนก็ได้จะเมียจะเตียงจะเลื้อจะยังได้ก็ได้นะคะและเก้าอี้อาศัยเก้าอี้ได้นะคะ
คุณก็ หมู่หนึ่งกับหมู่สองสลัดสิทธิ์ล่ะ
แต่ว่ากองเชียร์ห้ามช่วยมู่ใดซอยมู่ใดเห็น นะคะเบิ่งซอยกันปรับเพิ่นแผ่เลย นะคะ
กรรมการพร้อม
พร้อมไหมคะนักกีฬาขอมือหน่อย
ยกมือถ้าพร้อม
ยกมือถ้าพร้อมนะคะ โอเคฟังเสียงนกหวีดนะคะ1
ผอ.นับเลย
2
ไปครับไปกันโอ้โห ห้ามใช้มือช่วยนะครับ เอาไปตรงไหนนอมาดีนอ
ชนะผู้ชนะครับผู้ชนะ
มันก็คือตะปูสอน
เออสุดยอดสุดยอด
ยัง
กีฬาพื้นบ้านครับผม
เอ้ยหมุนหลังอยู่ใส่นอกพ่อสถาน
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
ไป
เวลา เสียงนกหวีด
เอาเบิ่งเบิ่งสูงสูงเกินต่ำด้วย
หมดเวลา ดูวัดเอาตลับเมตรมาตลับเมตรมา
เอาไหวหมูสอง เดียวกันนะ
เอาดาดต้นมันเขาว้ากางเกงมันไม่ขาเดียวนึงนะ
เอาตลับเมตรวัดนะครับ
กางเกงไม่ขาเดียวนึงไม่ขึ้นว้าจากตรงไหน